Endlessly for you, for you, for you.
เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม ANNING Baker นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวปืน M14 EBR นะครับผม ก็สำหรับเจ้าปืนนี้นะครับผมก็ คาดว่าน่าจะเป็นลูกครึ่งระหว่าง Assault Rifle ผสมกับ Sniper หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> นะครับผมก็ลองหาข้อมูลกันดูนะครับผมก็สำหรับคนส่วนใหญ่นะผมก็ถือว่าเป็น sniper นะครับผมคล้ายๆกับ Dragunov นะครับผม ที่ถือว่ามันเป็น sniper เนี่ยก็เพราะว่า damage มันครับ damage มันสเปคปืนมันอะคือเป็นเหมือนคล้ายๆว่าสเปคนี่เกือบเท่า sniper เลยทีเดียวนะครับผมยิงได้ทีละนัดนะครับผมก็คือคลิกหนึ่งทีนะครับผมก็จะออกหนึ่งนัดนะครับผมแต่สามารถคลิกรัวๆได้เหมือน Dragunov นะครับผมตึ้ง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 เลยนะครับ damage นะครับจะอยู่ที่ 81 เลยนะครับถือว่าแรงมาก damage อยู่ที่ 81 recoil นะครับผมแรงดีดมันเนี่ยอยู่ที่ 4 นะครับผม 4 นะครับ fire rate นะครับผมการลั่นไวของมันนะครับผมอยู่ที่ 23 นะครับผม accuracy หรือ accuracy เนี่ยอยู่ที่ 67 นะครับผมนะครับ accuracy นะครับความแม่นยำเนี่ยอยู่ที่ 67 เลยนะครับผมกระสุนนะครับผมใน1แม็กนะครับผมจะมี 10 นัด แล้วก็กระสุนสำรองอีก 30 นัดนะครับผมก็ที่ผมสงสัยเนี่ยคือมันเป็น sniper หรือว่ามันเป็นกลวะ แต่คือรูปทรงแม่งอ่ะคือปืนกลเลยนะครับ แต่ลักษณะการยิงของมันอ่ะคือ sniper สเปคปืนมันคือเหมือน sniper ก็ผมก็เลยเรียกว่าลูกผสมแล้วกันนะครับผมเล็กอย่างครับรูปทรงมันไม่อย่างเดียวนะครับผมกล้องมันก็เป็น EOTech กล้อง sniper หาอะไรเป็น EOTech นะครับผมก็ถือว่าเป็นลูกครึ่งแล้วกันนะผมก็ลองหาข้อมูลนะครับผมหาข้อมูลกันเอานะครับผมถ้าหาได้แล้วก็มาบอกผมใต้คอมเมนต์คลิปด้วยแล้วกันนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่าความแรงของมันเนี่ยขนาดไหนนะครับผมด่านที่เราจะใช้ทดสอบ sniper ก็ต้องเป็นนี่นะวะต้องเป็นด่านนี้นะครับ
ปฏิบัติกา สังหาร
เอานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับผม อันดับแรกเรามาดูลักษณะของปืนก่อนนะครับผม นี่ครับ คือมันเหมือนปืนกลมากนะครับ บอกเลย แม่งโคตรเหมือนเลย นะครับ ก็เป็น EOTech นะครับผม โอเค นะครับ ลักษณะปืนคร่าวๆก็เป็นประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือปืนที่ original นะครับ ไม่มีลายนะครับผม ซื้อได้จากช็อปในเกมนะครับผม ในราคา 50,000 SP นะครับผม 50,000 ในเกม นะครับ ถือว่าคุ้มราคานะผมว่า จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาลอง เอาระยะนี้ก่อนนะครับผม เอาระยะใกล้ก่อนดีกว่า ระยะนี้ ยิงเท้านะครับ ว่ากี่นัดตายนะครับ ยิงเท้านะ เดี๋ยวสิ ผมลืมอะไรไปอย่างหนึ่ง นะครับผม ก่อนที่เราจะยิงเท้ากันเนี่ย เรามาลองงี้ก่อนดีกว่า นะครับผม อยู่ใน วะ นะครับ ก็ เดี๋ยวผมลองยิงแบบรัวๆก่อนว่ามันสามารถกด ยิงได้แบบ ต่อเนื่องขนาดไหนนะครับผม ยิงต่อเนื่องเลยนะครับ นี่ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ถ้ายิงต่อเนื่อง ถ้าซูมยิงแบบต่อเนื่องนะครับผม อันนี้คือผมไม่ได้คุมเมาส์ไม่ได้อะไรนะ ครับผม อันนี้คือปล่อยไปเลยนะ อันนี้ก็ซูมยิงนะครับ โดยที่ไม่คุมเมาส์ไม่ได้อะไรนะ คือกดยิงเลยอะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าปืนนี้นะครับผม แต่ส่วนใหญ่เนี่ยวิธีการยิงเนี่ย ไม่มีใครเขาคง คือถ้ายิงอย่างเงี้ยมันโอกาสที่จะยิงได้เนี่ยมันโอกาสที่จะยิงอีกฝ่ายแบบเต็มๆเนี่ยมันยาก เพราะว่าปืนมันก็ถือว่าดีดนะผม เนี่ยถ้าเรายิงแบบเนี้ย นะครับผม บางทีมันโอกาสมันในนี่ ผมว่าให้ยิงค่อยๆเคาะ นะครับผม ถ้าในระยะไกลนะ ไปอีกฝ่ายอยู่ไกลๆเนี่ย สองนัดก็ตายแล้วครับ มา ลองยิงกัน ยิงเท้านะครับผมในระยะใกล้ นี่ดูเลือดดูเลือด 2แล้วนะ เท้า3นัดตายครับระยะใกล้ ต่อไปขานะครับ ขา3นัดตายนะครับผม เท้าก็3นัดนะ เท้า3ขา3นะครับต่อไปช่วงท้องครับ ช่วงท้อง2นัดตายครับ ต่อไปนะครับผม แขน แขน2นัดตายครับ ต่อไปอกครับ อก2นัดตายนะครับผม ต่อไปหัวครับ หัว1นัดตายนะครับผมในระยะนี้ ลองมายิงหลังกันบ้าง เท่ากันนะครับผมหลังก็2นัดตาย นะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับผม ในระยะใกล้นะครับผม เท้า3ขา3นะครับผมส่วนอื่นๆ2หมดยกเว้นหัว1นะครับผม ไปต่อไประยะไกลกันบ้าง ไกลพอไหม เอาระยะกลางก่อนดีกว่า เอาระยะกลางก่อน ระยะกลาง กลาง ประมาณนี้แหละประมาณนี้ เท้านะครับผม เท้า3นัดตายนะครับผมระยะกลาง ต่อไปขาดีกว่า ขา3นัดตายครับ ต่อไปนะครับผม ท้องครับ2นัดตายครับ คือในระยะกลางกลางถึงไกลเนี่ยผมไม่สามารถยิงแขนให้ดูได้นะครับผมเพราะว่ากระสุนมัน damage เยอะพอสมควรก็ถือว่าเป็น sniper เลยทีเดียว ต่อไปอกครับ อกก็ยัง2นัดตายอยู่นะครับผม ต่อไปหัวครับ1นัดตายครับนี่คือระยะกลางนะครับผม เท่ากับระยะใกล้เลยต่อไประยะไกล ต่ออันนี้เท้านะครับ เท้า3นัดตายนะครับผมระยะไกล ต่อไปขาครับ ขา3นัดตายครับ ต่อไป ช่วงหน้าท้องนะครับ2นัดตายครับ ต่อไปอกนะครับ อก2นัดตายครับ ต่อไปหัวครับ หัว1นัดตายนะครับผมในระยะนี้ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมใกล้กลางไกลนะครับผมก็ใครที่ดูไม่ทันหรือฟังไม่ทันก็กลับไปดูได้นะครับผม แต่ปืนนี้ผมแนะนำนะ ให้ระยะไกลระยะตั้งแต่กลางขึ้นไปนะให้ซูมยิงยกเว้นว่ามันระยะเผาขนจริงๆก็ไม่ต้องซูมก็ได้ ระยะใกล้นะครับผมก็สามารถยิงแบบนี้ได้เลยนะครับผมเพราะว่ามันมีเป้า โอเคนะครับผมก็ ข้อที่ผมสงสัยที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปเนี่ยว่าสรุปมันปืนกลหรือซะเอ้ยไม่ใช่สิ แต่เรียกปืนกลแม่งก็ไม่ได้แม่งไม่กลน่ะอะไรวะเรียกไม่ถูกว่ะ คือ อ่ะถ้ามันเป็นพวก ไรเฟิลจู่โจมนะครับผม ทำไมแม่งถึงมีเอ้ย คือที่ผมคิดว่ามันทำไมมันอาจจะเป็นไรเฟิลจู่โจมเนี่ยเพราะว่าหนึ่งแม่งมีเป้าเว้ย snipe ปกติมันไม่มีเป้า แล้วก็ปืนเนี่ยลักษณะมันเหมือนปืนกลหนักถูกไหมเหมือนพวกไรเฟิลจู่โจมอ่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งกล้องเว้ยกล้องแม่งเป็น EOTech ถูกป่ะ แต่สิ่งที่เหมือน snipe คือ damage แม่งเยอะ แล้วก็กระสุนเนี่ย คือมันให้กระสุนมานี่เกือบคือเท่ากับเกือบเท่ากับ snipe เลย นะครับผม กระสุนในหนึ่งแม็กแม่งมี10นัดเงี้ย นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย อะไรวะนึกไม่ออกแป๊บนึง กระสุนมันในเนื่องไอกระสุนแล้วนะ ต่อไปก็ ประมาณนี้ครับผมที่มันคล้าย snipe ก็คือกระสุนนะผม damage ที่เยอะแล้วก็กระสุนของมัน นะครับผม ก็ลองหาข้อมูลกันดูครับว่าสรุปแม่ง ไรเฟิลจู่โจมหรือว่า snipe นะครับผม เอาละครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะผม สวัสดีครับ